สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ได้โอกาสแฉ ตั๊กศิริพร นุ้ย เชิญยิ้ม แฉ ตั๊กศิริพร ไม่เหลือภาพลักษณ์ หนักหนาสุดถึงขั้นจะเลิกกัน ครองรักกันมายาวนาน หลายๆคนอิจฉา นุ้ย เชิญยิ้ม ได้สมญานามขึ้นแท่นตำแหน่งพ่อบ้านใจกล้า เกรงใจตั๊กศิริพร ภรรยาคนสวยเป็นที่สุด แม้จะโดนเมาท์มอย ผสมบ่นด่าอยู่บ่อยๆ แต่เจ้าตัวก็ไม่กล้าปริปากเถียงสักคำ ล่าสุดสบโอกาสดี อาจารย์นุ้ยเลยขอเมาส์ภรรยาสาวคืนบ้าง ผ่านรายการทอล์กกระเทย บอกได้คำเดียวว่ามีทั้งประเด็นเรียกเสียงฮา และดราม่าที่ทำให้ทั้งคู่เกือบจะต้องเลิกกันด้วย โดยนุ้ยเล่าอย่างได้อรรถรสว่าเรื่องพี่ตั๊กเข้าสู่วัยทอง เขาชอบบอกคนอื่นว่าพี่งอนเขา แต่จริงๆแล้วพี่ไม่กล้างอนอะไรมากมาย แต่เขาน่ะสิ เวลาโมโหชอบขึ้นเสียง โวยวายเสียงดัง เราเป็นคนขี้ตกใจ โวยวายทีก็สะดุ้งที ยิ่งกว่านั้นคือแค่มองตาก็ผวาแล้ว อย่างเวลาที่เข้านอน แล้วเราต้องออกไปทำงานตอนเช้า แค่เสียงไขลูกบิดประตูดังแกรก เขาตื่นแล้วถลึงตาใส่ทันที แบบนี้หัวใจแทบจะวาย ที่พีคกว่านั้นคือ เวลาที่เราเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะ พอเราออกมาปุ๊บ เขารีบเดินไปเช็คในห้องน้ำทันทีว่าปัสสาวะกระเด็นโดนฝาชักโครกไหม แบบขนาดปัสสาวะกระเด็นเป็นหยดเล็กนิดเดียวยังมองเห็น และที่นี่ก็งานใหญ่โดนบ่นไม่เลิกว่าทำไมต้องปัสสาวะให้กระเด็นขนาดนี้ ทำไมไม่รู้จักเช็ดทำความสะอาด เราก็ไม่รู้ว่ามันจะกระเด็นกระดอนขนาดนั้น ความสนุกเฮฮายังไม่หมดเพียงแค่นั้น นุ้ย เชิญยิ้มแฉตั๊ก หมดไม่เหลือภาพลักษณ์ หนักหนาสุดถึงขั้นจะเลิกกัน เพราะอาจารย์นุ้ยเผาอย่างสนุกต่อว่า แต่ที่มีข่าวตอนไปวัดผาซ่อนแก้วเกือบได้เลิกกัน เพราะความขี้หงุดหงิดของพี่ คือแต่ก่อนเราเป็นคนใจร้อนขี้หงุดหงิด ชอบใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาทุกอย่าง วันนี้เป็นช่วงเทศกาลของครอบครัว เราก็ไปเที่ยวไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้วกัน แล้วคนก็เดินทางเยอะรถติด เลยระเบิดลง ทะเลาะกับแม่ยายอย่างหนัก จนเกือบทำให้เลิกกัน จริงๆแล้วตั๊กก็เตือนแล้วว่าคนเยอะนะ ให้เราอยู่บ้านไม่ต้องไป แต่เราดื้ออยากไปเอง เลยเป็นเรื่องขึ้นมา คือเหตุการณ์อีกประมาณ 1 กิโลเมตร จะถึงวัดอยู่แล้ว แต่รถดันมาติดจนเราทนไม่ไหว เลี้ยวกลับทันที ข้างหลังก็นั่งเงียบทั้งคันรถไม่พูดกันเลย จนมาถึงบ้านที่พิษณุโลก เราก็เดินไปเก็บกระเป๋า จะกลับกรุงเทพทันที พอแม่ยายเห็นเท่านั้นแหละ เตะกระเป๋าเดินทางเรากระเด็น เรากลัวมากเพราะแม่ยายเวลาโกรธ อารมณ์เดือด เรารีบคว้ากระเป๋า ขับรถกลับกรุงเทพ ระหว่างทางคิดแล้วว่าเราทำผิดที่ทำให้แม่ยายโกรธ วันรุ่งขึ้น ตั้งใจจะไปขอโทษขอขมา แม่ยาย ตอนที่เขาไปทำบุญที่วัด แต่เขาไม่หายโกรธ ไม่ยอมยกโทษให้ ผ่านหลายเดือน ไม่รู้จะทำยังไง เลยแต่งเพลง ปีใหม่เหงาที่เขาค้อเพื่อขอโทษแม่ยาย เพราะแม่ชอบฟังเพลง แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายแกมาหายโกรธตอนเราส่งข้อความไปขอโทษสำนึกผิดทุกอย่าง แกส่งกลับมาว่า ขอให้ปรับตัวใหม่ พี่เลยจำเป็นต้องเป็นบทเรียน คราวนี้ไม่กล้าใจร้อน ไม่กล้าใช้อารมณ์ ตัดสิน นุ้ยเปิดประสบการณ์กับภรรยาคนสวย ฉบับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ